โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยม เลี่ยมพระปรกนะฮะ ปกใบมะขามท้าวเวสสุวรรณนะ รุ่นไหนไม่แน่ใจนะเป็นแต่หลวงพ่ออิฏฐ์นะฮะ วัดจุฬามณีเช่นเคยนะ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็อย่างที่เข้าใจกันดีนะครับมาปกใบมะขามก็องค์จิ๋วๆนะ องค์เล็กๆประมาณข้อหนึ่งนะ ก็ส่วนมากจะทำไปก็ไม่ปะซุ้มนะ แต่ลูกค้าท่านนี้เอามาสององค์ ปะซุ้มทั้งสององค์ แล้วก็ เพิ่มลูกเล่นเข้าไปก็คือเห็นเพชรยอดนะครับ ตรงปกติเราจะถังเพชรที่ตานะ เขาเคยทำบ่อยๆแล้ว เขาก็จะเปลี่ยนไอเดียใหม่ขอตรงยอด ตรงยอดตรงบนของลูกตานะครับ ของแท่งสิงไอ้ของของหน้ายักษ์นะครับ ของซุ้มมันจะเป็นแบบวับๆ แล้ว ก็ไม่ชุบนะ พอไม่ชุบมันก็จะเป็นแบบสมัยเก่ากลืนๆไปหน่อยนะครับ ถ้าชุบมันก็จะดูตลกนะ ก็เลยแนะนำไปว่าไม่ชุบจะดีกว่า ลูกค้าก็โอเคนะ เอาแบบไม่ชุบ ก็ ใช้ทองนะ ปะซุ้มองค์จิ๋วนี้ประมาณองค์เล็กเนี่ยฮะ ใช้ประมาณ สองจุดหนึ่ง กรัมนะ สองจุดหนึ่ง กรัม ก็ประมาณครึ่งสลึงนิดๆ ก็แบบก็ผมก็ส่งแบบไปนะ เขาก็เลือกแบบนี้นะ ดู หวานๆหน่อยนึงนะ หวานๆส่วนเพชรนะไซส์ครึ่งตังนะ ศูนย์จุดห้า นะ ครึ่งตัง ทอง สองจุดหนึ่งห้า ก็น่าจะเป็นไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนนะ แต่ที่อย่างนี้เขาเรียกว่ายันจมนะ จะมีนูนก็คือเป็นเส้นๆขึ้นมา อันนี้จมลงไปนะ แต่รุ่นไหนผมไม่แน่ใจนะครับ พระปรกใบมะขามท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม ก็ประมาณนี้นะครับ ประซุ้มนะครับ เท่าที่เห็น ตลอดนะครับ ก็ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวขององค์นี้อยู่หลังคลิปนะครับ ส่วนท่านใดอยากจะดูคลิปแยกก็อีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะทำแยกไว้นะครับ ก็ ถ้าท่านใดอยากเรียกงานลักษณะแบบนี้ ถ้าดูปุ๊บไม่ว่าจะปีไหนนะครับ หมายถึงผ่านไปกี่ปีนะครับ ก็ทักเข้ามาคุยได้นะ ก็เหมือนแคปหน้าจอนะ แล้วส่งภาพนี้มาใน ไลน์ แอดนะ แอดไลน์ผมนะ แอดไลน์ร้านห้างทองผลเจริญนะ แล้วก็ส่งภาพพิมพ์แอดแบบไลน์แบบนี้ส่งมานะ แล้วผมก็จะประเมินคร่าวๆนะว่า ตอนนั้นนะน้ำหนักทองใช้เท่าไหร่ ราคาทองตอนนั้นเท่าไหร่ ค่าเลี่ยมเท่าไหร่ตอนนั้นนะครับ ก็ ถ้าท่านถ้าท่านรับทราบแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคนะกับค่าใช้จ่ายนะ ก็ท่านค่อย walk in นะครับ เอาพามาทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ นะ ถ้าคิวไม่ยาวก็ สองถึงสาม อาทิตย์ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หรือแบบอื่นๆนะครับ ที่ท่านมีอยากทำนอกเหนือจากแบบที่ผมมี ผมก็ยินดีทำให้เหมือนกันนะครับ ทำได้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะครับ ห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ